กัซซันขุนตานกอล์ฟเตรียมแถลงข่าวใหญ่ ร่วมกับผู้ว่าเมืองลำพูน ที่กัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน คุณฟ้าพรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการ ได้เปิดเผยว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แถลงข่าวของสาธารณสุขจังหวัดลำพูน เรื่องที่ลูกค้ามาพักโรงแรมกัซซัน และมีข่าวว่าสนามกอล์ฟกัซซันมีลูกค้าติดโควิด ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ทำให้ลูกค้ายกเลิกทั้งหมด อีกทั้งพนักงานลูกหลานกัซซัน และแคดดี้ถูกชาวบ้านรังเกียจ ทางคุณฟ้าพรหมพร จึงขอปิดโรงแรมหนึ่งเดือน โดยจะเปิดบริการในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขอปิดสนามกอล์ฟเป็นเวลา สิบ วัน เพื่อทำบิ๊กคลีนนิ่งและพัฒนาให้สวยงามมากยิ่งขึ้น พร้อมจะได้ทำการแถลงข่าวใหญ่ ในวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมาเป็นประธานในการแถลง และในวันเดียวกัน ทางสนามกอล์ฟกัซซัน เปิดให้ตีกอล์ฟฟรี จ่ายแค่ค่าแคดดี้ สามร้อย บาทเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสนามกอล์ฟกัซซันขุนตานแห่งนี้ มีความปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน